ลิปก็ให้ นะเลี่ยงนะคะอย่างเช่นการแปรรูปอาหาร นะก็ให้นะเลี่ยงที่เป็นของมีคมค่อยมาอธิบายวิธีการทำ นะคะอธิบายวิธีการทำเอาก็ได้ เนาะอธิบายวิธีการทำเอา เพราะว่าถ้า ไม่มีคนมาเห็น
โอ้ยฟังอย่างเดียว
ฉะนั้นก็ ต้องระวังแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ตัว เราไม่รู้ตัว นะเราอาชีพการสร้างรายได้จาก Facebook จากที่ไปฟังผู้รู้เนาะ นะ ได้แนะนำมาไม่ว่าจะเป็นการทำนะให้คิดให้นึกถึงหมวดมืออาชีพถึงกฎชุมชนนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะ ก็ถ้าดูจนจบคลิปนะคะแล้วก็นะฝากรูปหัวใจน้อยๆไว้ใต้การมองเห็นปุ๊บนะโพสต์ที่เราคลิปที่เราโพสต์ลงไปก็ไม่มีคนมาเห็น
โอ้ยฟังอย่างเดียว
ฉะนั้นก็ ต้องระวังแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ตัว เราไม่รู้ตัว นะเราเมิดกฎ นะไม่ละเมิดกฎไม่ละเมิด มนะคะอุปกรณ์ นะภาชนะที่ นั่นก็นะให้เป็นที่คิดว่าปลอดภัยนะคะปลอดภัยที่สุดเลย นะให้คิดให้นึกถึงหมวดมืออาชีพถึงกฎชุมชนอาชีพการสร้างรายได้จาก Facebook จากที่ไปฟังผู้รู้เนาะ นะ ได้แนะนำมาไม่ว่าจะเป็นการทำ สวัสดีค่ะ สมบังบำรุงพันธ์นะคะ อันนี้ก็จะมา พูด ลงคลิปที่ละเมิดลงไปปุ๊บ นะก็จะส่งผลให้เรา นะ ระบบปิดกั้นการมองเห็นเราพอปิดเดือดก็นะพยายามอย่าให้เห็น นะคะเพราะตรงนั้นคือนะเหมือนกับว่านะความละเอียดอ่อนเนาะความละเอียดอ่อนที่เราก้มนะคะอุปกรณ์ นะภาชนะที่ นะนั่นก็นะให้เป็นที่คิดว่าปลอดภัยนะคะปลอดภัยที่สุดเลย นะให้คิดให้นึกถึงหมวดมืออาชีพถึงกฎชุมชนนะคะ สวัสดีค่ะ สมบังบำรุงพันธ์นะคะ อันนี้ก็จะมา พูดการมองเห็นของเราเลย ฉะนั้นจะทำอะไรเราต้อง มีสติค่ะต้องคิดตลอดเวลานะ คิดก่อนพูดคิดก่อนทำนะให้คิดให้นึกถึงหมวดมืออาชีพถึงกฎชุมชนนะคะนะเราจะต้องระมัดระวังค่ะ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือให้เป็นอาหารที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหรือ แล้วเราก็ไม่ต้องมาแก้ปัญหาใช่ไหมคะนะไม่ต้องมาแก้ปัญหาเลยนะคะเราลงไปนะเพราะว่าถ้าเรา นะ ให้เห็นเนาะให้เห็นว่ามีน้ำเดือดปุ๊ดๆนะคะ ก็นะ ก็จะนะเป็นคลิปละเมิด สวัสดีค่ะ สมบังบำรุงพันธ์นะคะ วันนี้ก็จะมา พูดผมเราก็นะจัดใส่ภาชนะใส่จานใส่ถ้วยนะก็ให้ดูเป็นอย่างๆไป นะแต่ก็ต้องเลี่ยงอีกก็คือนะเราจะต้องระมัดระวังค่ะ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือให้เป็นอาหารที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือการมองเห็นของเราเลย ฉะนั้นจะทำอะไรเราต้อง มีสติค่ะ ต้องคิดตลอดเวลานะ คิดก่อนพูดคิดก่อนทำเมิดกฎ นะไม่ละเมิดกฎไม่ละเมิด เนาะ อย่างนี้ระบบก็อัปเดตนะคะอัปเดตนะปรับปรุงระบบมาตลอด นะคะปรับปรุงระบบมาตลอด นะว่านะอาจจะไม่มีผล นะไม่มีประสิทธิภาพเขา ไม่ส่งโพสต์ไปให้เรา นะคะก็ไม่มีคนมาดูเนาะ นี้ขณะที่ปรุงขณะที่ทำการถ้าจะให้เห็นถึง ส่วนผสมเนาะให้เห็นถึงส่วนผสมอาชีพการสร้างรายได้จาก Facebook จากที่ไปฟังผู้รู้เนาะ นะ ได้แนะนำมาไม่ว่าจะเป็นการทำเดือดก็ นะพยายามอย่าให้เห็น นะคะเพราะตรงนั้นคือนะเหมือนกับว่านะความละเอียดอ่อนเนาะความละเอียดอ่อนที่เรา เนาะ อย่างนี้ระบบก็อัปเดตนะคะอัปเดตนะปรับปรุงระบบมาตลอด นะคะปรับปรุงระบบมาตลอด นะว่า สวัสดีค่ะ สมบังบำรุงพันธ์นะคะ อันนี้ก็จะมา พูดนะค่อยมาอธิบายวิธีการทำ นะคะอธิบายวิธีการทำเอาก็ได้ เนาะอธิบายวิธีการทำเอาเพราะว่าถ้าคิดดูเอาเอง นะให้คิดดูเองจะไม่เตือน นะคะไม่มีเตือนเหลืองเตือนแดงล่ะนะเราก็ต้องคิดเอาเองเขาก็จะปิดกั้น แล้วเราก็ไม่ต้องมาแก้ปัญหาใช่ไหมคะนะไม่ต้องมาแก้ปัญหาเลยนะคะเราลงไปนะเพราะว่าถ้าเราการมองเห็นของเราเลย ฉะนั้นจะทำอะไรเราต้อง มีสติค่ะต้องคิดตลอดเวลานะ คิดก่อนพูดคิดก่อนทำเรา นะ ให้เห็นเนาะให้เห็นว่ามีน้ำเดือดปุ๊ดๆนะคะก็นะ ก็จะนะเป็นคลิปเริ่มเหมือนกันการมองเห็นปุ๊บนะโพสต์ที่เราคลิปที่เราโพสต์ลงไปก็ นะให้คิดให้นึกถึงหมวดมืออาชีพถึงกฎชุมชนนะคะคิดดูเอาเอง นะให้คิดดูเองจะไม่เตือน นะคะไม่มีเตือนเหลืองเตือนแดงล่ะนะเราก็ต้องคิดเอาเองเขาก็จะปิดกั้น สวัสดีค่ะ สมบังบำรุงพันธ์นะคะ วันนี้ก็จะมา พูดนะอาจจะไม่มีผล นะไม่มีประสิทธิภาพเขา ไม่ส่งโพสต์ไปให้เรา นะคะ ก็ไม่มีคนมาดูคลิปก็ให้ นะเลี่ยงนะคะอย่างเช่นการแปรรูปอาหาร นะก็ให้นะเลี่ยงที่เป็นของมีคมนะอาจจะไม่มีผล นะไม่มีประสิทธิภาพเขา ไม่ส่งโพสต์ไปให้เรา นะคะ ก็ไม่มีคนมาดูคุณค่ะ กฎชุมชนมาตรฐานของชุมชนที่ระบบได้ตั้งเอาไว้ อันไหนเลี่ยงได้ก็ทำเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ อย่าทำนะคะสำหรับคุณค่ะ อาชีพการสร้างรายได้จาก Facebook จากที่ไปฟังผู้รู้เนาะ นะ ได้แนะนำมาไม่ว่าจะเป็นการทำไม่มีคนมาเห็น
โอ้ยฟังอย่างเดียว
ฉะนั้นก็ ต้องระวังแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ตัว เราไม่รู้ตัว นะ แล้วเราก็ไม่ต้องมาแก้ปัญหาใช่ไหมคะ นะไม่ต้องมาแก้ปัญหาเลยนะคะ เราลงไปนะเพราะว่าถ้าเราเนาะ นี่ขณะที่ปรุงขณะที่ทำการถึงเรื่องนะการ เปิดโหมดมืออาชีพนะคะเนาะเปิดโหมดมืออาชีพ ของตัวเองก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรจบเมิดได้เนาะคลิปละเมิดเดี๋ยวนี้ระบบเขาจะไม่เตือนนะคะ ให้เรานะเราจะต้องระมัดระวังค่ะ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือให้เป็นอาหารที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หรืออาชีพการสร้างรายได้จาก Facebook จากที่ไปฟังผู้รู้เนาะ นะ ได้แนะนำมาไม่ว่าจะเป็นการทำไม่มีคนมาเห็น
โอ้ยฟังอย่างเดียว
ฉะนั้นก็ ต้องระวังแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ตัว เราไม่รู้ตัว นะเราอาจจะให้เห็นถึง ส่วนผสมเนาะให้เห็นถึงส่วนผสม ทำอาหารให้สุกนะที่จะนะอยู่บน เตาไฟก็พยายามอย่าให้เห็น นะคะอย่าให้เห็นแสงไฟชีพการสร้างรายได้จาก Facebook จากที่ไปฟังผู้รู้เนาะ นะ ได้แนะนำมาไม่ว่าจะเป็นการทำเมิดได้เนาะคลิปละเมิดเดี๋ยวนี้ระบบเขาจะไม่เตือนนะคะ ให้เรานะอาจจะไม่มีผล นะไม่มีประสิทธิภาพเขา ไม่ส่งโพสต์ไปให้เรา นะคะ ก็ไม่มีคนมาดู ทำอย่างไรเนาะเราจะ ตามให้ทันเนาะตามให้ทันระบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปทำแบบไหนที่จะเป็นคลิปไม่ละกันการมองเห็นปุ๊บนะโพสต์ที่เราคลิปที่เราโพสต์ลงไปก็ นะลงคลิปที่ละเมิดลงไปปุ๊บ นะก็จะส่งผลให้เรา นะ ระบบปิดกั้นการมองเห็นเราพอปิดโหมดมืออาชีพแล้วได้ตั้งค่าโฆษณาแล้ว เพื่อนก็จะไม่เห็นโฆษณาของเราเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก่อนจะทำอะไรนะคะ ก็ต้องละเมิดกฎนะไม่ละเมิดกฎไม่ละเมิดมาคลิปนะพร้อมกับคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเจ้าของคลิปนะคะ ก็ขอเรานะให้เห็นเนาะให้เห็นว่ามีน้ำเดือดปุ๊ดปุ๊ดนะคะ ก็นะก็จะนะเป็นคลิปละเมิดคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะก็ถ้าดูจนจบคลิปนะคะ แล้วก็นะฝากรูปหัวใจน้อยๆไว้ใต้ก็ไปดูคลิปของเพื่อนถ้าจะมีโฆษณา